เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนูห้าพันเจ็ด เอาเอาเอา เอ้หนูแต่งหน้ารู้เรื่องไหม
คือเขาสวยอยู่แล้วเขาแต่งนิดเดียวเขาก็สวย
ใช่ถูก
เพราะเขาเป็นคนสวย ตื่นนอนมาเขาก็สวยเลย ถ้า
ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าเขาไม่สวยอะเขาโสดไปนานแล้วแต่นี่เขาสวยไงเขาเลยไม่โสด
คุณพี่กินข้าวกินข้าวก่อนก็ได้นะแล้วก็มาเจอกัน
ไล่กูอีกแก
เดี๋ยวเถอะ
ไล่กูบ่อยมาก ไล่กูบ่อยมากจะรักกูกี่โมง
ไม่รู้คนดูคุณพีดิ เหนื่อยนะ
เขาต้องการหนูแค่บางเวลาทุกคนไม่ต้องเป็นไอ้นี่หรอกเขาต้องการหนูแค่บางเวลา เนี่ยเป็นครั้งแรกที่หนูขึ้นไลฟ์คู่กับเขาเลยเน่ะ
ที่เหลือก็จะเป็นแบบนี้แหละ
นี่คือครั้งแรกที่หนูไลฟ์คู่กับเขาเลย แล้วก็เพราะหนูเพราะว่าอะไรเขาไม่เคยยอมรับการไลฟ์สดของหนูเพราะว่าอะไรเขากลัวคนเรามันมี คือไม่ได้อยู่ใกล้ไงมันอุดปากไม่ได้ไงพูดไปเรื่อย
มันไม่ ล่าสุดแนทเอาขึ้นไลฟ์ไม่ได้แนทอะมาขอขึ้นไลฟ์ขึ้นไม่ได้ไม่มีใครขอขึ้นไลฟ์หนูได้เลยไม่รู้เป็นเพราะอะไรแล้วหนูก็เลย
เพราะว่าฟ้าฟ้าลิขิตนี่พี่ขึ้น
แต่วันเนี้ย มันไม่ได้แบบว่ามี ไม่ตั้งแบบ แปดตัว เออขึ้นมาเลยนะ เนี่ย ใช่ไม่โดนก็ ตรงไหนอ่ะอันนี้เหรอ ที่มันมีสาม นี่ มีรอยตรงหน้าอกนี่ ตาสตอรี่ลงด้วยดิ
แต่โดนกระทืบอยู่ถ่ายลงไม่บอกกูเลยสักนิดนึงกูจะหยุมหัวอยู่ เห็นนมด้วย
ใช่
เก่งปากเลยสัตว์ อ๋อวันนี้ไม่ใช่พิธีมั่นค่ะวันนี้ไม่ใช่พิธีมั่นวันนี้เป็นงานลิเกนะคะ
พีทยังไง ระบบตุ้งหนูหาย
อ่านคอมเมนต์เฉย
แม่คอมเมนต์ทิปปะเนี่ย
ไม่ใช่พิธีมั่นจ้าวันนี้เป็น เป็นเอ่องานลิเกนะคะของมิสซิสวาวค่ะแล้วก็น้องอาจจะแต่งตัวเหมือนเจ้าสาวนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ใช่
เฮ้ยทำไมหน้าหนูแห้งจังวะ
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ
เจอกันนะ กดออกให้หน่อยออกไม่เป็น
คนมีแฟน